กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ สนับสนุนโดย Krispy Kreme Cinnabon Bulgogi Brothers Pie Face Trocadero Group ธนาคารไทยพาณิชย์ Face Center ศูนย์เสริมสร้างอัตลักษณ์ความงามใบหน้าและรอยยิ้ม หน่วยลับเฉพาะกิจ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะช่วงนี้เป็นช่วงวันสำคัญค่ะคือวันพ่อเลือกสรรมาแล้วค่ะแหนนะจ๊ะเลือกสรรมาแล้วว่าจะให้ใครมาพูดวันนี้ก็คือครอบครัวของคุณหนูอนุทินชาญวีรกุลค่ะเพราะว่าทุกท่านไม่เคยเห็นตัวตนว่าเป็นยังไง แต่จริงๆแล้วฮามากค่ะแล้วก็เลี้ยงลูกดีมากแต่เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าค่ะเราไป หน่วยลับเฉพาะกิจพร้อมๆกันนะคะ คุณหนูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กาปฏิทินไว้เลยค่ะว่าวันพ่อปีนี้ คุณหนูต้องติดหนึ่งอันดับหนึ่งของแหนเป๊กก็ยังไม่มา
ฮะ
เราก็มาเมาส์มอยเป๊กเขาก่อน
ครับ
เป๊กนี่เลี้ยงยากไหมคะ
ก็เลี้ยงสองคนไม่เหมือนกันนะครับ
เลี้ยงต้องสอนคนโตยังไงคะ
อย่างของสนเนี่ยความที่เขาเป็นผู้หญิงเนี่ย เราก็จะมีช่องที่ซอฟต์มากกว่าหน่อยคือผู้หญิงกับผู้ชายในความคิดผมอะ ความอดทนความอะไรมันคงจะไม่เท่าผู้ชายในส่วนของเป๊กเองผมก็เลี้ยงแบบเป็นแมนเต็มที่ระดับความเสี่ยงในการที่เขาจะไปทำอะไรเนี่ยเป๊กจะมี
ให้เลย
ผมให้เลยมากกว่า
ไม่มีห้าม
ไม่ห้ามผมถือว่าผมเป็นคนอารมณ์ดีคนหนึ่งนะตัวผมเองนะครับไม่ค่อยเครียดอะไรมากมายหรือว่าเวลาเครียดเนี่ยถ้าเจอลูกมันเหมือนกับไอ้ความเครียดมันถูกเก็บใส่ลิ้นชักไป
มาก
แล้วพอผมอยู่กับลูกเนี่ยผมก็
ซึ้งอ่ะ ซึ้งแอบซึ้งอ่ะ
<laughs> ทำตัวเหมือนเพื่อนเขามากกว่าจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมีการเอาเหตุผลเข้าว่าหลายๆครั้ง ผมก็ต้องจำนนต่อเหตุผลของลูกคือถ้าเราใช้ความเป็นพ่ออย่างเดียวพ่อลูกต้องเชื่อฟังพ่อเท่านั้นเนี่ย
ไม่ได้
มันก็จะ กลายเป็นความ สัมพันธ์แบบพ่อลูกก็จริงรักกันจริงแต่ว่ามันจะมีอะไรปิดบังกัน
ชอบค่ะที่ว่าไม่ใช่ว่าพ่อสอนลูกได้อย่างเดียวมันต้องมีเหตุผลที่แลกเปลี่ยนกันและต้องมีบทสรุปว่าจะไปทางไหนถ้ามัวแต่ว่าเราต้องเป็นอย่างนี้กฎเกณฑ์อะไรเป็นอย่างนี้1 2 3 4ลูกทำแต่ว่ามันขัดอยู่ในใจมันไม่อยากทำมันก็จะเป็นช่องห่างต่อไปมีอะไรก็ไม่บอกละพอบอกไปก็ต้องทำตามที่พ่อพูดเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาเมามอยกันแล้วเนี่ยเขารออยู่เราเรียกเขามานั่งคุยเลย
สวัสดีครับไปเนี่ยสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เมื่อกี้คุณพ่อเมามอยมากเลย
ว่าอะไรบ้างครับ
ว่าแบบว่าเป็นเด็กที่น่ารักเด็กดี
ก็คงเป็นอย่างที่ว่า
นู่นนี่นั่น
ออกทีวีก็ต้องพูดอย่างนั้นนะ
คุณพ่อเลี้ยงดีป่ะ
ก็ดีมากครับสำหรับความรู้สึกตัวเองนะครับถ้าเทียบกับคนหลายคนก็เหมือน
ไม่ต้องเทียบ
ไม่ครับ
นี่ มีแรงขึ้นไหมไม่ต้องเทียบ
หมายถึงว่าแบบอาจจะดูว่า
น่ารัก ดูแลคะ
เป็นเหมือนก็เหมือนยังดูแลเหมือนเราเป็นเด็กอยู่นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะครอบครัวส่วนมากบางทีอายุเท่าเป็กแล้วก็เขาจะปล่อยมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าที่คุณพ่อเป็นอย่างนี้เป็กก็ดีใจนะครับที่ยังทำให้ตัวเองรู้สึกเด็กอยู่ตลอดเวลา
น้องเป๊กคะตอนนี้น้องเป๊กอยู่เรียนที่ไหนคะ
อยู่ปี2ครับคณะเศรษฐศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษครับ
ที่
จุฬาครับผม
โอ้โหนี่เรียนดีทุกคนเลยเนาะ
อันนี้เขา
เก่งนะ
ขนขวายดี
แล้วเขาดูแบบเนาะ
แต่ไม่ยอมไปเรียนวิศวะไปติดสาวจุฬา
ไม่จริงอย่าเถียงเพราะว่าไหนเจอเขาเจอแต่เพื่อนผู้ชาย และเป็นไร
อยู่เพื่อนผู้ชายยิ่งน่ากลัวพ่อยิ่งกังวล
ตั้งแต่อูแวมาหรือว่าอะไรเนี่ยในความจำของเราทั้งหมดมีเรื่องใดไหมที่ว่า ประทับใจที่สุด
มันก็ไม่เชิงว่ามีเป็นอีเวนท์ที่โดดออกมาเลยนะครับเพราะว่าความรู้สึกที่มีต่อกันมันก็เหมือนสะสมมาเรื่อยๆตั้งแต่เด็ก ซึ่ง <laughs> ความรู้สึกที่มีต่อคุณพ่อก็คุณพ่อเป็นคนที่มีความเป็น Family Man สูงมาก
อันนี้ confirm ค่ะ
คนหนึ่งนะครับทุกอย่างที่คุณพ่อเป็นเนี่ยครับแต่ก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การงานหรือว่า
มีแฟนคนเดียวโว้ย
อะไรนะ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 คุณไปว่านะ
ฮะ มีแฟนคนเดียวโว้ย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องความรักก็ตามนะครับก็ พยายามจะ เห็นคุณพ่อเป็นต้นแบบเสมอคุณพ่อทำอะไรก็ พูดง่ายก็พยายามทำตามหลายอย่างเพราะว่าเราก็เห็นว่าเขาก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งคงดีไม่น้อยเนี่ยที่จะได้ประสบความสำเร็จครึ่งของเขาก็ยังดีครับ
โอ้ยขนลุกซู่เลยอ่ะ
ครั้งหนึ่งผมไปเที่ยวทะเลตัวเป๊กแค่นี้ไม่รู้กี่ขวบ 6-7 ขวบแล้วผมก็แกล้งทำเป็นจมน้ำเป๊กกระโดดลงมา <laughs> ตัวอย่างลูกหมาแต่มา
เหรอ
ลากผมขึ้นเรือ
จริงเหรอ
วันผมก็รู้ว่าไอ้นี่
ตายแล้วน่ารัก
มันอยู่ในจิตใต้สำนึกเขา
ไม่เนอะแล้วเป็ก
ไม่ได้มาสอนว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนี้มันไม่มีนะเขาก็มีของเขาเอง
1 2 3 4 5 ทฤษฎี ไม่ตอนนั้นเป๊กจำได้ไหม
จำความไม่ค่อยได้ครับตั้งแต่เด็กมาก
แล้วว่ายน้ำเป็นไหมอะตอนนั้นกระโดดไปช่วยพ่อ
อ๋อเป็นครับเป็น
แล้วไม่รู้ตัวเองช่วยได้ไม่ได้ตัวเองกระโดดไปแล้วเหรอ
อยู่แล้วครับ
ผมก็แกล้งทำออก
เหรอ
แต่อยู่ ไอ้ที่กระโดดลง
ไกลๆนะไม่ใช่ไปมาไปจมตั้งก่อนคุณพ่อไม่จมแต่ลูกจม เบ้พี่อยากถามนิดนึงสิจริงๆทุกวันนี้ลึกๆเนี่ยคือบางทีเราอยู่ใกล้ชิดกันมากจนเราไม่รู้ว่าอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าความรักหรือเปล่ามีไหมที่ว่าอยู่แบบว่า
ครับ
คิดถึงคุณพ่อ
มีอยู่แล้วทุกวันนะครับเพราะตื่นเช้ามาทุกเช้าคือเราก็เดินไปที่ห้องคุณพ่อก่อนเลยแล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะวันนี้พ่อออกจากบ้านหรือยัง
ต้องเดินไปหาก่อนใช่ไหม
เป็นนิสัยส่วนตัวเลยแหละครับเหมือนตื่นมาก็นึกถึงคนแรกครับ
อ๋อ โอ้
เนี่ย
เพราะว่า
คะแนนเพิ่ม
หมดตัวแล้วพ่อ
เคยไปที่ร้านอาหาร
สร้างภาพสร้างภาพ
พ่อเขินพ่อพูดเขิน
เคย มีร้านอาหารไปทานด้วยกันสองคนแล้วก็เดินไปสองคนแต่พนักงานก็บอกว่าต้องการจะนั่งเป็นเก้าอี้ที่นั่งข้างกันหรือเปล่าหรือว่านั่ง ผม
คนนึกว่าเป็นเด็ก คนเรียกว่าเสียเลี้ยงเด็กก็อย่างนั้นใช่ไหมเขาดูแบบสนิทสนมกันมากเราต่อแล้วต่อยังไงต่อ
ครับผมครับมี ครับ ก็หลายครั้งครับหลังพักหลังๆนี้บ่อยครับบ่อยครับผมมี
อะไรเหรอ เหรอ คนนึกว่าเป็นแบบเหมือนเสียเลี้ยงเด็ก
แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เขินอายอะไรนะครับเพราะว่า
ไม่คืออย่างนี้
หุ่นมันก็เหมือนเด็กอยู่
ไม่ใช่ค่ะคืออย่างนี้มันไม่ค่อยมีใครสนิทสนมอย่างนี้ไงแล้วเป๊กก็จะเป็นคนพูดจริงๆแล้วเขาเป็นคนละเอียดอ่อนนะใครได้เขาไปโชคดีไม่ผิดเพี้ยนจาก
อืม
คุณพ่อหรอก นี่เราสร้างคะแนนบ้าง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 ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เป๊กขาเป็นวันพ่อนะคะที่พูดเอาไว้อะไรหลายๆอย่างว่าตื่นเช้ามาก็ต้องมาหาคุณพ่อใช่ไหมคะแล้วก็มาหอมกอดมันธรรมดาอะไรวันนี้ก็ต้องมาแล้วก็อยากให้พูดให้น้องเป๊กพูดความในใจจริงๆ
ใช่ สาธุ ครับผม ครับ
ไม่อะไรแล้วเริ่มเลยพูดความในใจทั้งหมดมีอะไรพูดออกไปขออะไรก็ขอเลย
ไม่เหมือน
พยานยังมีทีวีอยู่อ่ะเริ่มเลยค่ะพูดเลยค่ะ
ก็เขินเหมือนกันนานๆได้พูดทีนะครับ
เขิน ไม่มอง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 อ่ะ
อ๋อก็ คำว่าไอดอลหรือฮีโร่สำหรับเด็กผู้ชายหลายคนอาจจะเป็นนักกีฬาซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าดาราต่างๆแต่ของเป็กแล้วที่จริงคือมองไปแค่มองไปทางขวาก็เจอแล้ว
น่ารัก
แล้วก็ เคยได้ยินครูที่บอกว่าพ่อแม่คือครูคนแรกของทุกคนก็ ตอนเด็กๆก็ยังไม่ได้เข้าใจคำนี้
อืม
สักเท่าไหร่นะครับจนโตมาเพิ่งรู้สึกว่าคนที่สอนเราว่ายน้ำสอนเราขับรถสอนเราพูดก็คือ คุณพ่อขอบคุณที่ทำให้ เป็กเป็นเป็กทุกวันนี้แล้วก็รักสุดชีวิตครับ
โอ้
นั่นแหละพอแล้วนะ
ย
โอเค
น่ารัก
และวันนี้ก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งอันแสนน่ารักและอ่อนโยนที่ไม่เคยเปิดเผยให้ใครได้เห็นกันมากนักกับความรักของคุณพ่ออนุทินชาญวีรกุลและคุณลูกถึงวิธีการดูแลลูกๆในแบบฉบับที่ไม่เหมือนใครแค่ได้เห็นแววตาที่เปล่งประกายเมื่อคุณพ่อคุณลูกเขาพูดถึงกันก็ทราบได้แล้วล่ะค่ะว่าเขาผูกพันกันแค่ไหนน่าอิจฉาจริงๆคุณพ่อและคุณลูกทั้งคู่เลยค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
เนตรเฉลียงอะไรจ๊ะ Major Cineplex Presents Star Wars Experience 2015 สร้างปรากฏการณ์ความสุขระดับโลกและโปรโมชั่นสุดพิเศษพร้อมต้อนรับเทศกาลความสุขเอาใจลูกค้าแฟนคลับ Star Wars กับกิจกรรมบันเทิงที่อัดแน่นข้ามปีตั้งแต่วันนี้จนถึง 16 มกราคมนี้เลยค่ะ ร่วมสนุกกับกิจกรรมชิงรางวัลบัตรชมภาพยนตร์ 2 ที่นั่งจำนวน 5 รางวัลจาก Major Cineplex Group เพียงแค่บอกวิธีแสดงความรักกับคุณพ่อ ส่ง SMS มาที่ 081 155 6996 กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ